สวัสดีค่ะ วี โอ เอ ภาคภาษาไทยเสนอรายงานข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตัน ออกอากาศสดทั้งภาพและเสียงนะคะ ประจำวันพฤหัสบดีที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามเวลาประเทศไทยนะคะ ซึ่งวันนี้มีดิฉันนิติการกำลังวันร่วมด้วยคุณนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคลนำเสนอข่าวสารกันนะคะสำหรับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ค่ะ แผ่นดินไหวเลวร้ายที่สุดในรอบ ยี่สิบห้า ปีเขย่าไต้หวันคร่า เก้า ชีวิตนับสิบสูญหาย อิสราเอลรับทำผิดพลาดร้ายแรงหลังโจมตีรถ NGO ในกาซาคร่า เจ็ด ชีวิต ตำรวจฟินแลนด์เผยการบูลลี่คือมูลเหตุจูงใจก่อเหตุยิงเหยื่อเมื่อวันอังคาร และปังไม่หยุดค่ะเมื่อเทเลอร์ สวิฟต์ขึ้นแท่นเศรษฐีนีหมื่นล้าน ส่วนเสริมข่าววันนี้ทั้งรักทั้งชังเมื่ออาเซียนต้องเลือกจีนในฐานะมหาอำนาจ ก่อนส่งท้ายกันวันนี้ซูเปอร์ฮีโร่รีไซเคิลแมนชวนเด็กเวเนซุเอลาต่อสู้เพื่อสิ่งแวดล้อม จะเป็นอย่างไรรอติดตามได้ในข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ สดจากกรุงวอชิงตันค่ะ ข่าวแรกวันนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่ไต้หวันนะคะ เพราะว่าแผ่นดินไหวเลวร้ายที่สุดในรอบ ยี่สิบห้า ปีที่เกิดขึ้นที่ไต้หวันนั้นฆ่าชีวิตอย่างน้อย เก้า รายแล้วนะคะ และมีผู้บาดเจ็บมากกว่า หนึ่งพัน คนด้วยกัน ขณะที่ตอนนี้ก็น่าติดตามเพราะว่าคนงาน เจ็ดสิบ ชีวิตที่เดินทางด้วยรถมินิบัสไปยังโรงแรมที่อุทยานแห่งชาติในช่วงเกิดแผ่นดินไหวนั้นยังคงเป็นผู้สูญหายอยู่ค่ะ ทีมกู้ภัยยังทำงานแข่งกับเวลาในวันพฤหัสบดีตามเวลาท้องถิ่นในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหว ซึ่งคาดว่าจะติดอยู่ในซากปรักหักพังจากเหตุธรณีพิโรธ ซึ่งรวมถึงคนงาน เจ็ดสิบ คนที่คาดว่าจะติดอยู่ที่เหมืองหินนะคะ ทางการระบุว่าแผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดสอง ที่นอกชายฝั่งเกาะไต้หวันเมื่อช่วงเช้าวันพุธ ฆ่าชีวิตอย่างน้อย เก้า รายและบาดเจ็บมากกว่า หนึ่งพัน คนแรงสั่นสะเทือนรับรู้ได้ในหลายภูมิภาคของเกาะแห่งนี้ค่ะ ซึ่งรวมถึงกรุงไทเปด้วย โดยพื้นที่ที่เสียหายส่วนใหญ่นั้นอยู่ในเขตอยู่ในเขตฮวาเหลียนซึ่งเป็นหุบเขา และยังทำให้พื้นที่เกาะทางใต้ของญี่ปุ่นและฟิลิปปินส์ต้องส่งสัญญาณเตือนภัยคลื่นยักษ์สึนามิทันทีด้วยนะคะ แผ่นดินไหวครั้งนี้เกิดขึ้นหนึ่งวันก่อนช่วงวันหยุดยาว สี่ วันค่ะ ซึ่งทำให้นักท่องเที่ยวติดค้างอยู่ในเขตฮวาเหลียน หรือไม่ก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเปลี่ยนเส้นทางที่ไกลขึ้น เพื่อออกไปยังพื้นที่อื่นๆของไต้หวันค่ะ ทางกระทรวงคมนาคมไต้หวันพยายามเพิ่มเที่ยวบิน เที่ยวเรือรวมทั้งเพิ่มขบวนการขนส่งระบบรางในวันพฤหัสบดี เพื่อหวังที่จะแก้ปัญหาเรื่องการจราจรจากแผ่นดินไหวค่ะ อย่างไรก็ตามประชาชนในเขตฮวาเหลียนระบุว่าพวกเขาเลือกจะใช้เส้นทางที่ซับซ้อนขึ้น แต่ว่าคาดการได้ในการไปถึงจุดหมายปลายทางแทนนะคะ สำนักอุตุนิยมวิทยาไต้หวันรายงานการเกิด Aftershock มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันพุธ และได้เตือนให้ประชาชนเตรียมรับมือกับ Aftershock ขนาด หกถึงเจ็ด ในช่วง เจ็ด สี่ เอ่อ สามถึงสี่ วันจากนี้นะคะ หลังจากเกิดแผ่นดินไหวไต้หวันก็มีกำลังใจหลั่งไหลมาจากทั่วโลกค่ะ ทั้งนายกรัฐมนตรีฟูมิโอะคิชิดะแห่งญี่ปุ่น ประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์แห่งฟิลิปปินส์ และชาลส์มิเชล ผู้นำสหภาพยุโรป ซึ่งล้วนแต่ส่งแถลงการให้กำลังใจไต้หวันนะคะ ด้านโฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติของทำเนียบขาวเอเดรียนวอสันได้กล่าวในวันพุธตามเวลาสหรัฐด้วยค่ะว่าทางรัฐบาลกรุงวอชิงตันพร้อมที่จะส่งความช่วยเหลือที่จำเป็นให้แก่ไต้หวันด้วยนะคะคุณนพรัตน์
ครับจากที่เอเชียนะครับไปต่อกันที่ตะวันออกกลางบ้างครับกองทัพอิสราเอลกล่าวในวันพุธว่าการโจมตีของตนเข้าใส่กลุ่มเจ้าที่บรรเทาทุกข์ในกาซานั้นถือเป็นความผิดพลาดร้ายแรงครับ
The strike was not carried out with the intention of harming W C K aid workers. It was a mistake that followed a misidentification
ผู้บัญชาการเหล่าทัพของอิสราเอลพลโทเฮอร์
night
ซี่ ฮาเลวีกล่าวว่าเกิดการระบุเป้าผิดพลาดในเวลากลางคืนระหว่างสงครามภายใต้สภาพการที่สลับซับซ้อนมากจนทำให้เจ้าหน้าที่
during a war.
เจ็ด คนขององค์กร World Central Kitchen หรือ ดับเบิลยู ซี เค เสียชีวิตจากการโจมตีครับ ฮาเลวีกล่าวคำแถลงที่เป็นวิดีโอว่า ดับเบิลยู ซี เค เป็นองค์กรที่คนของพวกเขาทำงานทั่วโลกรวมทั้งในอิสราเอลเพื่อทำสิ่งดีๆภายใต้สถานการณ์ที่ยากลำบากและกล่าวว่ากองทัพอิสราเอลทำงานใกล้ชิดกับ World Central Kitchen และเห็นถึงความสำคัญอย่างยิ่งของงานที่พวกเขาทำครับ ในวันเดียวกันโฮเซ อันเดรส ผู้ก่อตั้ง World Central Kitchen เขียนในบทความลงสื่อ The New York Times และเปิดเผยกับรอยเตอร์ว่าอิสราเอลปฏิบัติการโจมตีโดยตรงต่อพาหนะที่ถูกระบุชัดเจนและการสัญจรของรถเป็นสิ่งที่กองทัพอิสราเอลทราบดีครับ
What are they doing? That they were targeting us in a deconflicting zone, in an area controlled by I D F, them knowing that was our teams moving on that route with two armor, with three cars.
อันเดรสกล่าวว่าการ โจมตีที่เกิดขึ้นเป็นผล
And then they hit the third one, and
ของนโยบายที่
then we saw the consequences of that continuous targeting attack.
บีบ ให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเหลืออยู่ในระดับต่ำขั้น
Seven,
รุนแรงครับ
seven people dead.
ถ้อยความนี้สะท้อนถึงความ
Um,
ไม่พอใจขององค์กร
but there are seven
บรรเทาทุกข์ที่ประสบความ
top of a list of
ยากลำบากใน
on another hundred ninety
การนำความช่วยเหลือเข้าพื้นที่ ในกาซาไป
humanitarian workers
สู่ชาวปาเลสไตน์ที่มีความเป็นอยู่ยากลำบากท่ามกลางสงครามอิสราเอลฮามาส
that they've been killed over the last six months.
อันเดรสระบุด้วยว่าคุณไม่สามารถชนะสงครามนี้ได้ด้วยการปล่อยให้ประชาชนทั้งหมดไม่มีอาหารกิน ทั้งนี้ประธานาธิบดีสหรัฐโจไบเดนกล่าวเมื่อวันอังคารนะครับว่าการโจมตีครั้งนี้ทำให้เขาโกรธเกรี้ยวและใจสลายครับ เจ้าหน้าที่ผู้เสียชีวิตจากการโจมตีนั้นมีทั้งชาวปาเลสไตน์พลเมืองออสเตรเลีย โปแลนด์ อังกฤษ และผู้ถือสองสัญชาติคืออเมริกันและแคนาดารวมอยู่ด้วย ทั้งนี้ World Central Kitchen กล่าวว่าได้ระงับความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในพื้นที่หลังการโจมตีแล้วครับ
ค่ะไปที่ นาโต้กันบ้างนะคะ กลุ่มพันธมิตรนาโต้เห็นชอบในวันพุธในการริเริ่มแผนการสนับสนุนทางการทหารแก่ยูเครนในระยะยาวนะคะทว่าในที่ประชุมนาโต้ค่ะกลับมีประเด็นการเสียงแตกในกรอบความช่วยเหลือที่ทางเลขาธิการนาโต้ได้เสนอไปค่ะ โดยเยนสโตเดนเบิร์กเลขาธิการนาโตเสนอให้จัดทำในรูปแบบงบช่วยเหลือยูเครน หนึ่งแสนเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์ในกรอบเวลา ห้า ปีนะคะ ซึ่งจะเปิดทางให้พันธมิตรทางการทหารชาติตะวันตกนั้นมีบทบาทโดยตรงมากขึ้นในการจัดส่งอาวุธ กระสุนยุทโธปกรณ์ต่างๆให้แก่ยูเครนในการสู้รบกับการรุกรานของรัสเซียค่ะเจ้าที่การทูตที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ได้เผยกับรอยเตอร์ว่าภายใต้แผนการดังกล่าวนาโต้จะเข้ามาจัดการประสานงานบางส่วนจากแนวร่วม เฉพาะกิจที่
Is that we need, we need more money for Ukraine, and we need it for many years.
นำโดยสหรัฐ ที่ รู้จักกันใน ชื่อแรมสไตน์นับเป็นท่าทีที่ ออกแบบมาเพื่อป้องกันการ
And the whole idea of now discussing uh, frameworks commitments uh,
ตัดงบความช่วยเหลือของสหรัฐ หากโดนัลด์ทรัมป์กลับคืนสู่ทำเนียบขาวค่ะ
uh, institutionalized uh, uh,
สโตเทนเบิร์กกล่าวเมื่อวันพุธ ว่าเรา
framework for the support is to ensure
จำเป็นต้องเปลี่ยนพลวัตของการสนับสนุนและ
uh, more predictability and, uh, and more
ว่าเราต้องทำให้แน่ใจว่ามีความช่วยเหลือด้านความมั่นคงระยะ
uh, confidence in that money will
ยาวต่อยูเครนที่เชื่อถือได้และคาดการได้ ลดความช่วยเหลือระยะสั้นและเพิ่มคำมั่นความช่วยเหลือในกรอบเวลาหลายปีขึ้นมา เลขานาโต้ตั้งเป้าจะให้ สามสิบสอง ชาติสมาชิกลงมติในเรื่องนี้ในการประชุมสุดยอดนาโต้ในเดือนกรกฎาคมนะคะ ที่ผ่านมานาโต้ยังคงมุ่งเน้นส่งความช่วยเหลือที่ไม่เป็นอาวุธร้ายแรงให้แก่ยูเครนด้วยความกังวลว่าการมีบทบาทโดยตรงในสงครามนี้อาจเป็นการยกระดับความขัดแย้งให้กับกับรัสเซียซึ่งชาติสมาชิกนาโต้จะหาอาวุธให้แก่ยูเครนมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ในรูปแบบของความร่วมมือทวิภาคีค่ะอย่างไรก็ตามเงื่อนไขของข้อเสนอดังกล่าวยังคงเป็นที่ถกเถียงในเวทีประชุมนะคะโดยรัฐมนตรีต่างประเทศฮังการีปีเตอร์ซิจาโตระบุว่าฮังการีจะไม่สนับสนุนข้อเสนอของนาโตที่อาจดึงพันธมิตรเข้าสู่สงครามหรือเปลี่ยนแปลงการป้องกันตนเองเป็นการโจมตีส่วนรัฐมนตรีต่างประเทศเยอรมนีอันนาเลนาแบร์บอกได้ระบุว่าแผนการดังกล่าวถูกต้องและสำคัญเช่นเดียวกับรัฐมนตรีต่างประเทศลัตเวียคริสจานิสแครินส์ที่ยินดีกับข้อเสนอนี้แต่เพิ่มเติมว่าควรมีการระบุสัดส่วนการสนับสนุนตาม จี ดี พี ของประเทศสมาชิกขณะที่ประเทศสมาชิกชาติอื่นๆต้องการดูข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมโดยเฉพาะเส้นทางของเงินสนับสนุนยูเครนภายใต้ข้อเสนอนี้ค่ะ ด้านรัฐมนตรีต่างประเทศยูเครนดมิโทร คูเลบาได้ออกมาเรียกร้องให้มีการระดมทุนสนับสนุนใหม่ไม่ใช่การปัดฝุ่นคำมั่นในความช่วยเหลือที่มีอยู่ส่วนรัสเซียระบุว่านาโต้นั้นได้กลับไปในกรอบแนวคิดแบบสงครามเย็นในระหว่างที่นาโต้ก้าวเข้าสู่ปีที่ เจ็ดสิบห้า ในสัปดาห์นี้นะคะ โดยนาโต้ระบุว่ายูเครนไม่สามารถเข้าร่วมนาโต้ได้ในระหว่างที่ทำสงครามกับรัสเซียแต่ยูเครนนั้นจะกลายเป็นสมาชิกนาโต้ได้สักวันหนึ่งค่ะ กลับมาที่ฝากฝั่งอาเซียนกันบ้างนะคะมีการสำรวจความเห็นประจำปีค่ะที่ไปสอบถามประชาชนใน สิบ ประเทศสมาชิกอาเซียนเกี่ยวกับความคิดเห็นในเรื่องต่างๆในกลุ่มประเทศที่มีความเชื่อมโยงกันในระดับภูมิภาคและระดับสากลนะคะซึ่งก็ทำการสำรวจมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แต่ว่าประเด็นนี้น่าสนใจเพราะว่าในปีล่าสุดนี้เหมือนจะมีจุดเปลี่ยนขึ้นมานะคะเมื่อเสียงส่วนใหญ่นั้นระบุว่าถ้าเกิดจะต้องเลือกระหว่างจีนกับสหรัฐแล้วก็คงจะต้องเลือกพญามังกรแทนพญาอินทรีเป็นครั้งแรกซึ่งเรื่องนี้คุณนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคลสรุปรายงานเกี่ยวกับผลสำรวจที่ว่านี้นะคะจากบทวิเคราะห์และสื่อต่างๆมาถ่ายทอดเสนอค่ะ
ครับ คือตั้งแต่สถาบันคลังสมองที่ชื่อว่า ไอ เอส อี เอ เอส Yusof Ishak Institute ในสิงคโปร์เริ่มจัดทำรายงานที่มีชื่อว่า State of Southeast Asia ขึ้นมาเมื่อ ห้า ปีก่อนนะครับ สหรัฐกลายมาเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งในฐานะมหาอำนาจโลกในใจชาวอาเซียนมาโดยตลอดนะครับคุณนิติการแต่ว่าในการสำรวจครั้งล่าสุด
ค่ะ
ระหว่างเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ปีนี้ก็มีการพลิกขั้วเป็นครั้งแรกนะครับ โดยงานวิจัยล่าสุด สอบถามความเห็นประชาชนเกือบ สองพัน คน ที่เป็นตัวแทน ห้า กลุ่มครับ ประกอบด้วยภาคเอกชน ภาคประชาสังคม เอ็น จี โอ หรือสื่อ เจ้าหน้าที่รัฐ และองค์กรระดับภูมิภาคหรือระดับสากล สรุปมาว่าเมื่อมีการตั้งคำถามว่าหากเกิดถูกบีบให้เลือกระหว่างจีนกับสหรัฐจะเลือกใคร ห้าสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ตอบแบบสอบถามเลือกจีนครับ ส่วน สี่สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เลือกสหรัฐ ผลการสำรวจนี้ถือเป็นการพลิกอย่างรุนแรงเมื่อเทียบกับตัวเลขรายงานปีที่แล้วที่อยู่ที่ สามสิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เลือกจีน และ หกสิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลือกสหรัฐนะครับอย่างไรก็ตามนะครับ ตัวเลขนี้ก็ถือเป็นแค่ค่าเฉลี่ยจากการสำรวจจาก สิบ ประเทศ เพราะเมื่อลงลึกในรายละเอียดแล้ว จะพบว่าประชาชนส่วนใหญ่ของสิงคโปร์ เวียดนาม แล้วก็ฟิลิปปินส์เนี่ย ก็ยังมองว่าสหรัฐก็คือมหาอำนาจของโลกอยู่ดี แต่ว่าในกรณีของสองประเทศหลังนี้ไม่น่าเป็นเรื่องที่แปลกใจนะครับ คุณนิติการหากพิจารณากรณีเผชิญหน้ากัน
ค่ะ
ระหว่างยามชายฝั่งของจีนกับฟิลิปปินส์ในพื้นที่พิพาทของทะเลจีนใต้ที่เกิดขึ้นบ่อยๆในช่วงที่ผ่านมา รวมทั้งกรณีที่กรุงฮานอยเพิ่งยกระดับความสัมพันธ์กับกรุงวอชิงตันขึ้นมาเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์รอบด้านหรือว่า Comprehensive Strategic Partnership ซึ่งถือเป็นระดับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศสูงสุดที่เวียดนามมีให้ประเทศอื่นๆนะครับ
เป็นการพลิกขั้วที่น่าสนใจนะคะแต่ว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ในการสำรวจที่มีตัวเลขออกมาเนี่ยมันสะท้อนว่าสหรัฐเนี่ยให้ความสนใจอาเซียนน้อยลงหรือเปล่า
อืม ครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ โดยรายงาน State of Southeast Asia สองพัน สองพันยี่สิบสี่ Survey Report นี้ชี้ว่าขณะที่สหรัฐยังคงสถานภาพความเป็นผู้ให้การสนับสนุนภูมิภาคอาเซียนในการคงไว้ซึ่งความเป็นระเบียบเรียบร้อยที่อิงตามกฎเกณฑ์และกฎหมายระหว่างประเทศเสมอมานะครับผู้ตอบแบบสอบถามราว สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ มองว่านโยบายต่างประเทศของสหรัฐภายใต้รัฐบาลประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นให้ความสำคัญกับอาเซียนลดลงครับมีเพียง ยี่สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นั้นที่เห็นว่า นะประธานาธิบดีไบเดนเนี่ยให้ความสำคัญกับภูมิภาคนี้อีกประเด็นน่าสนใจครับคุณธิติการคือ สามสิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เชื่อว่าสหรัฐเนี่ยยังเป็นหุ้นส่วนด้านความมั่นคงที่ไว้วางใจได้แต่ที่ต้องดูเพราะว่าตัวเลขนี้ลดลงจากปีที่แล้วที่ สี่สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ก็คือมีตัวเลขที่ปรับลดลงในมุมมองของเอ่ออาเซียนที่มีต่อสหรัฐ
อืม ใช่ครับ
แล้วในกรณีของจีน
อืม
ปัจจัยอะไรที่เกื้อให้เกื้อหนุนดีกว่าให้กรุงปักกิ่งเนี่ยกลายมาเป็นเอ่อประเทศโปรดของอาเซียนไปซะได้
อืม อืม เรื่องหนึ่งที่หลายคนคงปฏิเสธไม่ได้ก็คือแนวคิดริเริ่มหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางของจีนนะครับหรือว่า Belt Road Initiative โดยเฉพาะในสายตาของมาเลเซีย อินโดนีเซีย ลาว บรูไน แล้วก็ประเทศไทยครับที่ล้วนได้ประโยชน์จากนโยบายนี้ แล้วก็มองว่าจีนเนี่ยน่าจะยังคงมุ่งมั่นรักษาความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจกับอาเซียนต่อไปอีกนาน แม้ว่าจะมีคำครหาว่า นี่คือนโยบายการทูตสร้างกับดักหนี้แล้วก็ความจริงที่ว่าเม็ดเงินการลงทุนโดยตรงหรือว่า foreign direct investment จากจีนเข้ามายังอาเซียนเนี่ยยังตามหลังสหรัฐญี่ปุ่นและ อี ยู อยู่มากนะครับแต่ในภาพรวมนะครับจีนก็ดูดีในสายตาอาเซียนจริงๆโดยดูได้จากที่การที่อาเซียนประกาศให้จีนเป็นคู่เจรจาประเทศแรกที่รับการยกระดับมาเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์รอบด้านเมื่อปี
ค่ะ
สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้งสองฝ่ายก็ยังมีการอัปเกรดข้อตกลงการค้าเสรีอาเซียนให้กลายมาเป็น อาร์ เซ พี หรือว่า Regional Comprehensive Economic Partnership รวมทั้งทั้งสองฝ่ายก็แสดงความสนใจจะเข้าเป็นสมาชิกข้อตกลง ซี พี ที พี พี นะครับ Comprehensive and Progressive Agreement for Trans-Pacific Partnership ทั้งหมดนี้ยิ่งทำให้จีนมีบทบาทสำคัญในการนำชี้นำพลวัตการค้าในภูมิภาคนี้มากยิ่งขึ้นครับ
คำถามสุดท้ายของการสำรวจนี้นะคะก็คือว่าแล้วตัวเลือกของอาเซียนเนี่ยเท่าที่เห็นเราก็จะเห็นภาพชัดว่าเริ่มเป็นจีนแต่ว่าก็ยังคงมีหลายประเด็นที่ต้องจับตากันต่อจากนี้ใช่ไหม
อืม ครับ อืม อืม ใช่ครับ ผู้ที่เป็นผู้นำการเขียนรายงานนี้นะครับ ที่ชื่อชารอนเซีย ให้ความเห็นว่าผู้ตอบแบบสอบถามส่วนใหญ่นั้น ยังมีความไม่ค่อยแน่ใจ ไม่สบายใจ แล้วก็ความกังวลเกี่ยวกับอิทธิพลเชิงยุทธศาสตร์ เชิงการเมือง และเชิงเศรษฐกิจของจีนต่อตนนะครับ โดยผลการสำรวจพบว่าคนส่วนใหญ่คือประมาณ หกสิบสี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ กังวลเกี่ยวกับอิทธิพลของจีนที่แผ่ขยายเข้ามาเรื่อยๆในอาเซียนนะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับ มาร์ค เอส โคเกน เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ด้านการศึกษาประเด็นความขัดแย้งและสันติภาพที่มหาวิทยาลัยคันไซ ไกไดที่ญี่ปุ่นบอกกับนิตยสาร Time ว่าผลการศึกษาทั้งหมดในปีนี้ถือว่าไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจเท่าใดนะครับ เพราะเขาบอกว่าอาเซียนในฐานะองค์กรสถาบันหนึ่งๆเนี่ยก็แตกแยกกันเองเหมือนกัน มีการแสดงพฤติกรรมที่แตกต่างออกมาหลากหลายมากมาย เมื่อพูดถึงกรณีของความสัมพันธ์สหรัฐและจีน ผู้ช่วยศาสตราจารย์โคเกนยังกล่าวด้วยว่าประเทศอาเซียนหลายประเทศก็มักเลือกรักษาความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจที่ใกล้ชิดกับจีนไว้ผ่านการทำการค้าการลงทุนในโครงการพัฒนาต่างๆมาโดยตลอดนะครับ แต่ก็ทำการดำเนินป้องกันความเสี่ยงของตัวเอง ที่จะไม่ให้จีนเนี่ยมาขยายอิทธิพลมากเกินไป แล้วก็ขยายขอบเขตอาณานิคมของตน ด้วยการเข้าร่วมเป็นหุ้นส่วนทางการทหารกับสหรัฐไปพร้อมๆกันด้วยนี่เองครับ
ค่ะ เป็นประเด็นที่เข้มข้นนะคะสำหรับมุมมองของอาเซียนที่มีต่อมหาอำนาจอย่างสหรัฐและจีนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ คุณนพรัตน์ค่ะ ไปฟังข่าวกันต่อนะคะ ขยับมาที่มาเลเซียกันบ้าง ทางอดีตนายกรัฐมนตรีมาเลเซียนาจิบราซักที่อยู่ในเรือนจำจากข้อหาทุจริตนั้น ยื่นขอต่อศาลให้ตนเองออกมารับโทษจำคุกที่บ้าน ภายใต้เงื่อนไขกักบริเวณนะคะ ตามรายงานของรอยเตอร์เมื่อวันพุธก่อนหน้านี้เขาถูกตัดสินจำคุก สิบสอง ปีฐานมีความผิดที่พัวพันกับกองทุน วัน เอ็ม ดี บี มูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ และในเดือนกุมภาพันธ์นั้นเขาสามารถลดโทษกึ่งหนึ่ง ตามการพิจารณาของคณะกรรมการที่มีสุลต่านมาเลเซียทรงเป็นประธาน อย่างไรก็ตามบทบาทของกษัตริย์สุลต่านอับดุลลาจะหมดลงในเดือนซึ่งหมดลงในเดือนมกราคมตามวาระการดำรงตำแหน่ง ห้า ปีค่ะนาจิบราซักยื่นขอต่อศาลสูงมาเลเซียเมื่อ หนึ่ง เมษายนว่าตนได้รับข้อมูลที่ชัดเจนในคำสั่งแก้ไขเพิ่มเติมที่ออกโดยกษัตริย์มาเลเซียพร้อมด้วยคำตัดสินของคณะกรรมการวินิจฉัยในการขออภัยโทษนะคะอดีตนายกมาเลเซียผู้นี้กล่าวว่าเอกสารดังกล่าวสามารถทำให้เขาได้รับสิทธิ์ ที่เหลืออยู่อีก หก ปีด้วยการถูกจองจำในบ้านพักของตนเองตามข้อมูลของเว็บไซต์ของศาลนะคะทั้งนี้ศาลสูงกัวลาลัมเปอร์จะรับฟังการยื่นขออภัยโทษครั้งนี้ของนาจิบในวันพฤหัสบดีค่ะคุณนพรัตน์คะ
ครับ
คุณกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันนะคะสามารถเข้าไปติดตามเราได้ทางเว็บไซต์ วี โอ เอ ไทย ดอท คอม นะคะไลฟ์ Facebook กันอยู่ในตอนนี้นะคะแล้วก็ YouTube ด้วยนะคะนอกจากนี้ก็ยังมี Instagram แล้วก็ X นะคะรวมถึง Spotify ให้ได้ติดตามกันด้วยค่ะ ไปที่ความคืบหน้าของเหตุสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นในฟินแลนด์ประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลกนะคะแต่ว่าเป็นเหตุสะเทือนขวัญที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
อืม ใช่ครับ อืม ใช่ครับ ครับก็ล่าสุดนะครับตำรวจฟินแลนด์กล่าวว่าสาเหตุของการยิง เหยื่อเมื่อวันอังคารที่ชานกรุงเฮลซิงกิที่ทำให้เยาวชนวัย สิบสอง ปี หนึ่งรายเสียชีวิต เกิดขึ้นจากการถูกกลั่นแกล้งและก็รังแกครับ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจกล่าวในแถลงการณ์ในวันพุธนะครับว่าผู้ต้องสงสัยกล่าวระหว่างการสอบปากคำว่าเขาเป็นเป้าของการบูลลี่ และบอกด้วยว่าข้อมูลนี้ได้รับการยืนยันในการสอบปากคำเบื้องต้นของตำรวจครับ ในเมื่อช่วงเช้าของวันอังคารตามเวลาท้องถิ่นนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าล้อมโรงเรียนมัธยมศึกษาตอนต้นในเมืองแวนด้าชานกรุงเฮลซิงกิซึ่งมีนักเรียนราว แปดร้อย คนหลังจากมีรายงานเหตุยิงกันที่โรงเรียนดังกล่าวเมื่อเวลา เก้านาฬิกาแปดนาทีนะครับโดยตำรวจระบุว่านักเรียนถูกยิงนั้นมี สาม คนหนึ่งนั้นเสียชีวิตและอีกสองคนมีอาการสาหัสโดยทั้งผู้ก่อเหตุและผู้ถูกยิงต่างเป็นเด็กอายุ สิบสอง ทั้งทั้งหมดนะครับตำรวจก็สามารถจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยมาได้พร้อมปืนพกหนึ่งกระบอกในเวลาต่อมาซึ่งนำมาสู่การสอบปากคำที่มาถึงสาเหตุของเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ
ค่ะไปกันที่สหรัฐกันบ้างนะคะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับโรคระบาดแล้วก็กระทบกับปัญหาไข่ปัญหาราคาไข่ไก่ในประเทศด้วยเพราะว่าผู้ผลิตไข่สดในสหรัฐนะคะปิดโรงงานชั่วคราวทางตอนใต้ของรัฐเท็กซัสค่ะหลังจากพบเชื้อไวรัสไข้หวัดนก
อืม
เอช ไฟว์ เอ็น วัน ในไก่ที่อยู่ในฟาร์มทางบริษัทผู้ผลิตไข่สด Kelman Foods ออกแถลงการณ์เมื่อวันอังคารว่าทำลายไก่ไข่จำนวน หนึ่งล้านหกแสน ตัวและแม่ไก่สาวอีก สามแสนสามหมื่นเจ็ดพัน ตัวนะคะคิดเป็นสัดส่วน สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนไก่ทั้งหมดของบริษัทหลังจากพบไวรัสไข้หวัดนกในโรงงาน ในแถลงการระบุว่าทางบริษัทกำลังทำงานร่วมกับทางการในทุกระดับและหน่วยงานของอุตสาหกรรมไข่ไก่เพื่อที่จะลดความเสี่ยงของการระบาดในอนาคตนะคะทางบริษัทก็ระบุด้วยว่ายังไม่พบความเสี่ยงของไข้หวัดนกที่เกี่ยวข้องกับไข่ไก่ที่ผลิตได้แล้วก็ยังไม่มีการเรียกคืนไข่ไก่ของทางบริษัทค่ะแต่ว่าแถลงการของบริษัทนั้นก็มีขึ้นหนึ่งวันหลังจากหน่วยงานสาธารณสุขเท็กซัสประกาศว่าพบผู้ที่ทำงานในฟาร์มนมหนึ่งคนติดเชื้อไข้หวัดนกนะคะซึ่งทางศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคของสหรัฐหรือ ซี ดี ซี ก็ระบุว่าเป็นผู้ติดเชื้อไข้หวัดนกรายแรกที่ได้รับเชื้อดังกล่าวในฟาร์มนมนะคะคุณนพรัตน์
ครับจากประเด็นของภาวะสาธารณสุขมาดูเรื่องของกฎหมายสังคมที่เอเชียกันบ้างนะครับรัฐบาลฮ่องกงเปิดเผยในวันพุธนะครับว่าจะอนุญาตให้บุคคลข้ามเพศสามารถเปลี่ยนคำระบุเพศในบัตรประชาชนของตนได้แม้ยังไม่เสร็จสิ้นกระบวนการผ่าตัดแปลงเพศก็ตามครับโดยเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับศาลฮ่องกงลงความเห็นอย่างเป็นเอกฉันท์ไปในทางสนับสนุนตัวแทนคนข้ามเพศครับศาลระบุว่าจะเป็นการละเมิดสิทธิบุคคลข้ามเพศถ้าเขาไม่สามารถเปลี่ยนคำระบุเพศในบัตรประชาชนได้แม้ยังไม่เสร็จสิ้นกระบวนการผ่าตัดแปลงเพศก็ตามด้านหนึ่งนะครับคำตัดสินนี้ถูกมองว่าเป็นชัยชนะของกลุ่มความหลากหลายทางเพศครับอย่างไรก็ตามรัฐบาลฮ่องกงปรับเกณฑ์ใหม่ในการพิจารณาสิทธิการเปลี่ยนคำระบุเพศว่าต้องมีการตัดหน้าอกออกสำหรับชายข้ามเพศและต้องตัดอวัยวะเพศชายออกสำหรับหญิงข้ามเพศนอกจากนั้นยังต้องรับฮอร์โมนต่อเนื่องอย่างต่ำสองปีก่อนยื่นขอเปลี่ยนคำระบุเพศบนบัตรประชาชนด้วย นักรณรงค์กล่าวว่าเกณฑ์ดังกล่าวสุดโต่งเกินไปครับ และกังวลเรื่องประเด็นความเป็นส่วนตัวจากการที่ต้องแสดงผลตรวจเลือดเพื่อวัดระดับฮอร์โมน ทั้งนี้ในฮ่องกงนะครับ ซึ่งเป็นอดีตอาณานิคมอังกฤษกลับสู่การเป็นส่วนหนึ่งของจีนเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด กลุ่มคนข้ามเพศในสังคมจีนยังคงถูกตราหน้าครับ และการรณรงค์ของกลุ่มความหลากหลายทางเพศก็โดนปราบปรามในช่วงหลายปีที่ผ่านมาด้วยครับ
ค่ะมาเช็คสภาพตลาดหุ้นสหรัฐกันต่อเลยนะคะ วันนี้ปิดตัวสับสนนะคะ กล่าวคือดาวโจนส์ค่ะลบ สี่สิบสาม จุด ปิดที่ สามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด จุด เอส แอนด์ พี บวกมา ห้า จุดค่ะที่ ห้าพันสองร้อยสิบเอ็ด จุด และ NASDAQ บวก สามสิบเจ็ด จุดนะคะ ปิดที่ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จุด แต่ว่าราคาทองคำนะคะ ไปต่อไม่รออีกแล้วนะคะ บวกไป หนึ่งจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ปิดที่สอง เอ่อ เอ่อ ในการซื้อขายนี้อยู่ที่ สองพันสามร้อยสิบเก้า ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ เพิ่มมาตั้ง สิบเก้า ดอลลาร์จากเมื่อวานนี้ แล้วก็ค่าเงินบาทนะคะ หนึ่ง ดอลลาร์แลกได้ สามสิบหก บาทกับอีก หกสิบ สตางค์ค่ะ คุณกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันนะคะ ย้ำอีกครั้งเข้าไปอ่านบทความที่น่าสนใจทั้งของคุณนพรัตน์แล้วก็อีกหลากหลายบทความนะคะ ได้ทางเว็บไซต์ วี โอ เอ ไทย ดอท คอม นะคะ ติดตามเราผ่านทางช่องทางหลากหลายมากขึ้น Facebook Instagram X Twitter YouTube ขออภัยค่ะ YouTube นะคะ Spotify นะคะ แล้วก็ไป Subscribe ไปกด Follow VOA Thai ได้ทุกช่องทางเลยค่ะ
Voice of America, V O A, Washington.
มาที่เรื่องของการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมบางครั้งเนี่ยก็ต้องถูกปลูกฝังไปตั้งแต่เล็กแต่น้อยนะคะเพราะว่าซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยก็เป็นอาจจะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจหรือว่าเป็นไอดอลของเด็กๆหลายคน
อืม ครับ อืม
แต่ว่าฮีโร่เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีชุดเกราะประจำตัวก็ได้ เพื่อที่จะให้เป็นที่สนใจ เพราะว่ามีชายเวเนซุเอลาคนหนึ่งค่ะลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อสิ่งแวดล้อมโดยสร้างตัวละครซูเปอร์ฮีโร่แล้วก็มีวายร้ายขึ้นมา เพื่อที่จะเป็นแรงผลักดันให้เด็กและเยาวชนที่นั่นหันมาสนใจเรื่องการรีไซเคิลและแก้ปัญหามลพิษกันมากขึ้น ซึ่งเรื่องนี้คุณคมสันศรีธนวิบูลย์ชัยนำรายงานของรอยเตอร์มาถ่ายทอดเสนอค่ะ
มิเชล เดลกาโด วิศวกรชาวเวเนซุเอลาวัย ยี่สิบหก ปี สร้างตัวละครซูเปอร์ฮีโร่ รีไซเคิลแมน ตัวแทนการต่อสู้เพื่อสิ่งแวดล้อมในการรับมือกับมลพิษ และส่งเสริมการรีไซเคิลในชุมชนของเขา รีไซเคิลแมนจะสวมยูนิฟอร์มสูทสีเขียวและสีดำ มีสัญลักษณ์การรีไซเคิล รูปลูกศรวนเป็นสามเหลี่ยมอยู่บนเสื้อ โดยซูเปอร์ฮีโร่รายนี้จะทำหน้าที่รณรงค์รวบรวมขยะต่างๆ เช่น กระดาษ อลูมิเนียม แก้ว และพลาสติก เพื่อนำกลับมาใช้ซ้ำ ตามเนื้อเรื่อง รีไซเคิลแมนจะมีพลังวิเศษ ซึ่งก็คือพลังของการรีไซเคิล ใช้ในการต่อสู้กับศัตรูหมายเลขหนึ่ง วายร้ายขยะ หรือว่าบาซูเรเตอร์ ที่จะคอยก่อกวนโลกของเรา ด้วยแผนชั่วร้ายที่ต้องการสร้างหายนะให้เกิดขึ้นต่อสิ่งแวดล้อม คู่ปรับระหว่างรีไซเคิลแมนและวายร้ายขยะ ตัวละครสมมุติที่ถูกสร้างขึ้นมา เพื่อสื่อสารให้เด็กๆเข้าใจถึงปัญหาขยะและมลพิษในโลกแห่งความเป็นจริง โดยหวังที่จะสร้างจิตสำนึกในการปกป้องสิ่งแวดล้อมให้แก่เยาวชน
Basurator es nuestro villano.
เดลกาโดเล่าว่าวายร้ายขยะคือฝั่งอันธพาลที่ต้องโดนพลังรีไซเคิลคอยจัดการทุกวัน เศษขยะที่เกลื่อนตามแม่น้ำ มหาสมุทรและที่อื่นๆ สร้างภัยพิบัติด้านสิ่งแวดล้อมครั้งใหญ่ให้เกิดขึ้น อีกทั้งยังก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อความเป็นอยู่ของมนุษย์ วิศวกรชาวเวเนซุเอลาย้ำว่าคนหนุ่มสาวรุ่นถัดไปควรเรียนรู้ว่าขยะเป็นสิ่งที่จะต้องถูกรีไซเคิล ถูกนำมาใช้ซ้ำ หรือทำให้มีปริมาณลดลง นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมพารีไซเคิลแมนไปพบกับเด็กๆตามโรงเรียน โดยต้องการที่จะสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม รวมถึงเน้นความสำคัญของการรีไซเคิลและการลดปริมาณขยะ เพื่อความน่าสนใจต่อกลุ่มเยาวชน เดลกาโดยังเลือกใช้หลากหลายกิจกรรม อย่างเช่นการถามตอบ กิจกรรมที่ต้องใช้การเคลื่อนไหวของร่างกาย ทั้งหมดนี้เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมปลูกฝังวิธีกำจัดขยะ การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และให้เด็กๆทดลองการใช้ชีวิตที่เน้นความยั่งยืน ความตั้งใจแรกของเดลกาโดนะครับเป้าหมายแรกก็คือการให้ความรู้ผ่านตัวละครซูเปอร์ฮีโร่ เขายังเผยว่ามีศูนย์รีไซเคิลที่ได้รับการสนับสนุนจากคนทุกวัย ขยะที่ถูกส่งเข้ามาในศูนย์รีไซเคิลแห่งนี้ราว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีทั้งเศษกระดาษ กระดาษแข็ง พลาสติก อลูมิเนียม แก้ว และวัสดุอื่นๆ โดยทางศูนย์จะนำไปคัดแยกและหาวิธีนำไปใช้ซ้ำ เพื่อสร้างความยั่งยืนเท่าที่จะสามารถทำได้ ผมคมสัน ศรีธนวิบุญชัย วี โอ เอ รายงาน
ขอบคุณมากค่ะ คุณคมสันคะเอาละค่ะ มาส่งท้ายกันวันนี้นะคะ ก็ขอแสดงความยินดี
อีกครั้ง
กับ Taylor Swift นะคะ ศิลปินและนักแต่งเพลงหญิงชื่อดังชาวอเมริกันที่เธอก็เข้าสู่บัลลังก์เศรษฐีพันล้านดอลลาร์นะคะ ตามการจัดอันดับของนิตยสาร Forbes เป็นครั้งแรก ทรัพย์สินสุทธินะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ ก็คือประมาณ สี่หมื่น ล้านบาทเท่านั้นเองตามรายงานของรอยเตอร์นะคะ
อืม
โดยซูเปอร์สตาร์เพลงป๊อประดับโลก Taylor Swift ก็สร้างหมุดหมายใหม่ในชีวิตอีกครั้งนะคะ ก็เป็นเศรษฐีนีระดับพันล้านดอลลาร์อย่างเป็นทางการ แต่อยู่ในอันดับ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ค่ะ
อืม
โดยทางนิตยสารก็ระบุว่า Taylor Swift ถือเป็นนักดนตรีผู้มีชื่อเสียงคนแรกที่สร้างความมั่งคั่งขึ้นมาจากรายได้ของบทเพลง และการแสดงคอนเสิร์ตล้วนๆ ก็คือพูดง่ายๆคือไม่มี passive income จากสาขาอาชีพอื่น ไม่ว่าจะขายเครื่องสำอางหรือว่าไปขายผลิตภัณฑ์ใดๆอ่าใช่
อ๋อ แสดงภาพยนตร์อะไรอย่างนั้นอืม
และก็ Taylor Swift เองนะคะ ก็อยู่ระหว่างการทัวร์คอนเสิร์ต Eras Tour นะคะ ที่มีรอบแสดง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ครั้งใน ห้า ทวีปทั่วโลกนะคะ คอนเสิร์ตของเธอในคอนเสิร์ตเดียวนะคะ คือทำรายได้ให้กับ Taylor Swift มากกว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์
อืม
เฉพาะแค่ค่าตั๋วนะคะ และคอนเสิร์ตนี้ก็ทำให้เอ่อเป็นคอนเสิร์ตแรกของโลกค่ะที่ทำรายได้ทะลุ หนึ่งพัน ล้าน อ้างอิงจากข้อมูลของนิตยสารบันเทิง Pollstar นะคะ ปีนี้น่าสนใจผู้ที่อยู่ในบัญชีรายชื่อเศรษฐีพันล้านของนิตยสาร Forbes ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เนี่ยรวมเหล่าอภิมหาเศรษฐีไว้ในที่เดียวนะคะ ซึ่งปีนี้มากถึง สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด คน ทรัพย์สินสุทธิของมหาเศรษฐีรวมกันทั้งโลกเนี่ยอยู่ที่
อืม
สิบสี่จุดสอง ล้านล้านดอลลาร์ทีเดียวนะคะ
อืม ครับ
อันดับหนึ่งของปีนี้ยังตกเป็นของเบอร์นาร์ดอาร์โนนะคะ เจ้าของ แอล วี เอ็ม เอช และครอบครัวนะคะ มูลค่าทรัพย์สินสุทธิ สองแสนสองหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์ ส่วนอีลอน มัสก์ที่ครั้งหนึ่งก็เคยเป็น number one นะ คุณนพรัตน์ร่วงลงมาในอันดับสอง
ครับ อืม
ด้วยมูลค่าทรัพย์สินสุทธิ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ค่ะ และที่จบไปนะคะ ก็คือข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตันวันนี้ค่ะ ดิฉันนีที่การกำลังวัน
ผมนพรัชชัยเฉลิมมงคล
ผู้รายงานสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณนีธิกาญจน์คุณนพรัตน์ค่ะ
สวัสดีครับคุณธีรัตน์
สวัสดีค่ะ
แต่ฟังแล้วน่าชื่นใจแทนนะคะ อยากรู้จังเลยคนที่มีเงินเยอะแยะขนาดนี้ เขาใช้เงินไหวไหมคุณนีธิกาญจน์คุณนพรัตน์เราอยากมา
สงสัยเหมือนกันเลย
อยากจะอยาก
ได้มา
อยากมี
จะคลาย
ช่วย
ประสบการณ์ร่วม
ความ อยากจะคลายความสงสัยให้คุณธีรารัตน์นะคะ
<laughs> ใช้
แต่ว่ากำลังทรัพย์ยังไปไม่ถึงแต่ก็
มีโอกาสนะที่นี่
แต่คืนนี้เนี่ยอาจจะอาจจะมีเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นในอเมริกานะ คุณธีรารัตน์เพราะว่าลอตโต้พาวเวอร์บอลกลับมาอีกแล้ว
อ๋อเหรอคะ ทำไมคะ
มูลค่า
อื
หนึ่ง
ม
กว่ากว่าหนึ่งพัน
หนึ่งพันล้าน
อ๋อค่ะ
ล้านอืม
ดอลลาร์ แต่ก็ดิฉันก็ขีดเส้นใต้ไว้เสมอนะคะว่าการที่จะไปเสี่ยงโชคกับลอตโต้เนี่ยโอกาสที่จะถูกเฉพาะ
อืม
Powerball นะคะคือหนึ่งละหนึ่งในสองร้อยเก้าสิบสองล้านค่ะ
ต่อ ประจำเลยครับ
ต้องย้ำขีดเส้นใต้ไว้ทุกครั้ง
แต่เขายังมีความหวังครับ
ใช่แล้วใช่แล้ว
ถ้าเราออกไปซื้อทันก่อนเขาเขาเขาหมุน
ไม่งั้น <laughs> ค่ะ ก็ลุ้นแบบขำๆกันแล้วกันเนาะไม่ใช่ลุ้นหมดหน้าตักแบบไม่เข้าใจโอกาสที่คุณ
อืม โอ้ไม่
ใช
นิติการอุตส่าห์บอกนะ
่
แล้วทำมาหากินแบบเทเลอร์สวิฟก็จะรวย่
ใช
ใช่
หลายหมื่นล้านดอลลาร์แบบนี้เนาะจะได้ใช้ความแน่นอนใน
เฉพาะคอนเสิร์ต อันเดียวด้วยนะคะ
อืม
ฝีมือ
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตเดียวเนี่ยทำให้เธอขึ้นแท่นเศรษฐีนีพันล้านดอลลาร์เนี่ยถือว่า
พันล้านดอลลาร์หมื่นล้านบาทอะไรเงี้ยแล้วแต่หลัก
โดยที่ไม่ได้ประกอบอาชีพอื่นแทรกเสริมอะไรก็ตามใช่
เหมือนกับผู้มีชื่อเสียงคนอื่นเลยใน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 หมวดบันเทิงอะนะฮะ
ใช
ก็
่
อย่างที่คุณจีรัตน์พูดนะฮะ ก็อืมยินดีกับเธอด้วยทำอะไรก็